สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมในตอนที่สองแล้วนะครับ ซึ่งมีชื่อตอนว่าตัวอักษรภาษาญี่ปุ่น จะเป็นยังไงนั้นไปฟังกันเลยครับ ในตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นนะครับ จะมีอยู่สามประเภทด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง ฮิรากานะ มี สี่สิบหก ตัว สอง คาตาคานะ มี สี่สิบหก ตัว และ สาม คันจิ เป็นคำที่ญี่ปุ่นรับมาจากประเทศจีนนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะขอพูดถึงฮิรากานะกับคาตาคานะก่อนนะครับ ส่วนคันจิเอาไว้คลิปหลังๆ ผมจะเอามาอธิบายเพิ่มเติมนะครับผม มาดูที่ตารางด้านซ้ายนะครับ คือตารางของฮิรากานะ และด้านขวาคือตารางของคาตาคานะนะครับ โดยทั้งสองตารางนี้มีเสียงมีการออกเสียงที่เหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันที่การเขียนของตัวอักษรครับผม วิธีการอ่านของเขาก็คือ อ่านจากแนวนอนจากซ้ายไปขวาของแต่ละตารางไปทีละแถวนะครับ ก็คืออย่างนี้ซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวา ไล่ลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ จากบนไปถึงล่างสุดของแต่ละตารางเลยครับผม จากนี้ก็ลองอ่านไปพร้อมกันนะครับ ลองอ่านออกเสียงพร้อมกันดูนะครับ เริ่มแล้วนะครับ อะ อิ อุ เอ โอ คะ คิ คุ เค โค ซะ ชิ สุ เซ โซ ทะ จิ สึ เท โท นะ นิ นุ เน โน ฮะ ฮิ ฟุ เฮ โฮ มะ มิ มุ เม โม ยะ ยุ โย ระ ริ รุ เร โล วะ โฮ อึน นี่ก็จะเป็นการออกเสียงนะครับ ซึ่งของฮิรากานะกับของคาตาคานะเนี่ยก็จะมีการออกเสียงที่เหมือนกัน แต่อย่างที่ผมบอกไปว่าจะมีการจะมีที่แตกต่างกันก็ที่ลักษณะของการเขียนตัวอักษรที่แตกต่างกันออกไปนะครับผม ต่อมาในเรื่องของอักษรเพิ่มเติมที่มีชื่อว่าเตนเตนกับมารุนะครับ ซึ่งเตนเตนเนี่ยก็จะมีลักษณะที่คล้ายกับฟันหนูครับผมมีสองขีด ส่วนมารุเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายกับวงกลมนะครับ ซึ่งเวลาที่ทั้งสองอักษรเพิ่มเติมเนี่ยเอาไปวางไว้บนพยัญชนะวรรค ขะสะทะหะเมื่อไหร่เนี่ยเสียงของพวกเขาจะเปลี่ยนทันทีนะครับผม ก็อย่างเช่น ถ้าเกิดเราเติมเต็นเต็นไว้บนวรรคคะ เสียงของเขาเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นเสียงงะหรือกะ อย่างเช่น ถ้าเกิดคะเติมเต็นเต็นลงไปจากคะก็จะกลายเป็นงะ จากคิก็จะกลายเป็นงิ จากคุก็จะกลายเป็นงุ จากเคก็จะกลายเป็นเง จากโคก็จะกลายเป็นโง วรรคสะ วรรคสะเนี่ยถ้าเกิดเติมเต็นเต็นลงไป เสียงที่จะออกมาก็คือเสียงตัว Z หรือ Z ในภาษาอังกฤษนั่นเอง จากสะก็จะกลายเป็นสะ จากชิก็จะกลายเป็นจิ จากสุก็จะกลายเป็นสุ จากเซก็ได้กลายเป็นเซ จากโซก็ได้กลายเป็นโซ วรรคทะเมื่อเติมเต็นเต็ง ก็จะออกเสียงเป็นจากทะเป็นดะ ก็คือ เมื่อเราเติมลงไปแล้ว เต็นเต็งลงไปแล้ว จากทะก็จะกลายเป็น ดะ จากจิก็จะกลายเป็นจิ จากสึก็จะกลายเป็นซึ จากเทก็จะกลายเป็นเด จากโทก็จะกลายเป็นโจ ซึ่งสามวรรคที่ผมได้กล่าวมานี้ก็คือคะสะทะเนี่ยจะสามารถเติมได้แค่เต็นเต็นเท่านั้น ถ้าเราไปเติมในมารุมันจะไม่มีเสียงนะครับ เพราะว่าในหลักสูตรของการเรียน ในของภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขามีให้เติมได้แค่เต็นเต็นสำหรับ สามวรรคนี้เท่านั้นนะครับ แต่ตัวที่พิเศษเนี่ยก็คือวรรคฮะนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยจะสามารถเติมได้ทั้งเต็นเต็นและมารุนะครับ มาดูกันว่าถ้าเกิดเขาเติมเต็นเต็นกับมารุเนี่ยเสียงของเขาจะเปลี่ยนเป็นยังไงนะครับ เมื่อเติมมารุ บนแถวฮะเนี่ย ก็จะออกเสียงเสียงเขาจะเปลี่ยนเป็นพะหรือตัว พี นะครับผม ก็คือจากฮะก็จะกลายเป็นพะ จากฮิก็จะกลายเป็นพิ จากฟุก็จะกลายเป็นพุ จาก เฮก็จะกลายเป็นเพ จากโฮก็จะกลายเป็นโพ แต่ถ้าเกิดเขาเติมเต็นเต็นเนี่ย ก็จะออกเสียงเสียงเขาก็จะกลายเป็นเสียงบะหรือตัว บี ทันทีเลย ก็อย่างเช่น ฮะก็จะกลายเป็น บะ ฮิก็จะกลายเป็นบิ ฮึก็จะกลายเป็น บุ เฮก็จะกลายเป็น เบะ อันนี้เขาน่าจะพิมพ์ผิดนะ ก็ จากโฮก็จะกลายเป็นโบนะครับ ก็สำหรับของ อักษรพิเศษเนี่ยก็จะมี ของฮิรางานะก็จะมี ยี่สิบห้า ตัว และคาตาคานะก็จะมี ยี่สิบห้า ตัวนะครับ ลองไปศึกษาและทบทวนดูนะครับ สำหรับตัวอักษรผสม ตัวอักษรผสมเนี่ยจากตารางเนี่ยทุกคนคงจะเห็นว่ามันมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเล็กตัวหนึ่งใช่ไหมครับ ซึ่งเสียงพวกนี้ครับเกิดจากการผสมของเสียงครับ ซึ่งในที่นี้เบื้องต้นเราจะเอาเสียงที่มาผสมมีอยู่สามตัวก็คือ ยะ ยุ โย นะครับ วิธีการผสมก็คือ ให้เราเนี่ยเอาเสียง ของพยัญชนะหลักเนี่ยเอามาวางไว้ข้างหน้า อย่างเช่นถ้าเกิดผมต้องการเอาเสียงคิเป็นเสียงหลัก และผสมกับยะเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าเสียงที่ออกมาจากการควบแล้วจะออกเป็นยังไง ก็ให้เราพูดว่าคิกะยะ แล้วลองเพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆนะครับ เคีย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  ก็จะออกเป็นเสียงเคียนะครับผม ถ้าเกิดเราต้องการเอาคิผสมกับยุ ก็จะเป็นคิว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 นะครับ คิกับโยก็จะเป็นคิโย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 นะครับ มันก็จะเป็น pattern อย่างนี้ในการผสมเสียงสำหรับทุกตัวอักษรนะครับ เราก็มาลองอ่านพร้อมกันเลย เริ่มจากตัวแรกเลยนะครับ เคีย คิว เคียว เมีย มิยุ มิโย เชีย ชู โช เลีย ริว ริโย เจีย จิว จิโอ อันนี้มีเต็มๆแล้วนะครับ เกีย กิว เกียว เนีย นิว นิโอ เจีย จิว จิโอ เฮีย ฮิว ฮิโอ เบีย บิว บิโอ เพีย พิว พิโอ นี่ก็จะเป็นเสียงของตัวอักษรผสมนะครับ ซึ่งฮิรางานะก็จะมี สามสิบสาม ตัว และคาตาคานะก็จะมี สามสิบสาม ตัวเช่นเช่นกันครับ จะแตกต่างกันที่ลักษณะการเขียนของตัวอักษรเหมือนเดิมเลย ก็ลองศึกษาทบทวนกันดูนะครับ ต่อมาคือตัวอักษรพิเศษ หรือโบที่อ่านว่าโบนะครับ ซึ่งจะไม่มีอยู่ในตาราง โดยตัวอักษรนี้จะมีลักษณะเป็นแค่เส้นขีดยาวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดหากสัญลักษณ์เนี่ยไปอยู่หลังตัวอักษรใดนะครับ ให้รู้เลยว่าตัวอักษรนั้นจะออกเสียงยาวขึ้นครับผม อย่างเช่นชื่อคนชื่อกัญญานะครับ ถ้าเกิดเราเอามาเทียบดูระหว่าง กัญญาที่ไม่ได้ใส่เสียงขีดลากยาวกับกัญญาที่ขีดมีขีดลากยาวเนี่ย เราก็จะมาดูกันว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับสำหรับกัญญาที่ไม่ได้ขีดลากยาวเนี่ย ตัวยะของเขาเนี่ยจะเป็นเสียงยะอยู่แล้ว ไม่มีเสียงลากยาว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ออกมาก็คือกัญญะนะครับ แต่ถ้าเกิดตัวยะของเขาเนี่ยมีขีดลากยาวตามมาด้วย เสียงยะของเขาก็จะลากยาวไปเป็นยา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ออกมาก็คือกัญญานะครับผม นี่ก็ได้เป็นตัวอักษรพิเศษอีกตัวหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดคุณได้ไปเจอในหนังสือหรืออ่านไปเจออย่างนี้ก็ให้รู้เลยว่าตัวอักษรที่มีสัญลักษณ์นี้ตามอยู่ จะทำให้เขาเนี่ยต้องลากเสียงยาวขึ้นออกไปนะครับผม มาดูกันว่าฮิรากานะกับคาตาคานะเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับ ฮิรากานะเนี่ยจะเป็นคำศัพท์ที่ใช้ที่คนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นคนคิดเอง แล้วก็นำมาใช้เองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราจะเปรียบกับภาษาไทยก็คืออย่างเช่นรถยนต์จานช้อนส้อมอย่างนี้ ก็คือคนที่อยู่ในประเทศนั้นเป็นคนคิดและนำมาใช้เองนะครับผม ส่วนคาตาคานะก็คือเป็นคำที่ส่วนใหญ่นะครับนำมาจากภาษาต่างประเทศ ก็จะเปรียบถ้าเปรียบกับภาษาไทยก็คืออย่างเช่นกีตาร์นะครับ ก็คือภาษาไทยก็ใช้กีตาร์คำต่างประเทศก็ใช้กีตาร์ใช่ไหมครับฉะนั้นญี่ปุ่นก็เหมือนกัน ญี่ปุ่นเขาก็ใช้ทับศัพท์เอาเขาว่ากีตาร์ก็คือกีตาร์ครับผมไม่ได้เป็นคำที่เขาคิดและนำมาใช้เองครับผม ก็จะเป็นความแตกต่างของฮิรากานะกับคาตาคานะนะครับ เราได้เห็นทั้งฮิรากานะกับคาตาคานะที่มีจำนวนมากขนาดนี้แล้ว เราก็ควรจะมีวิธีการจำเป็นของตัวเองกันด้วยนะครับ ซึ่งเพราะว่ามันเยอะมากก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ท่องจำกันหน่อย อย่างแรกที่ผมจะแนะนำได้เลยนะครับ ก็คือค่อยๆจำฮิรากานะไปทีละแถวนะครับ จนจบ และเมื่อจำฮิรากานะได้เสร็จ ก็จำคาตาคานะต่อไปเลย ในโดยในระหว่างจำเนี่ยก็ควรที่จะเปิดฟังเสียงของตัวอักษรนั้น ไม่ว่าจะเปิดจากอินเทอร์เน็ตหรือซีดีก็ได้นะครับ พอฝึกเขียนเสร็จแล้วก็พอฝึกเสียงฝึกฝึกฟังเสียงเสร็จ แล้วก็ให้ฝึกเขียนตามไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ทั้งสองอย่าง แล้วเราก็จะฟังรู้เรื่องด้วยเมื่อเราได้ยินเสียงนี้แล้วเราก็รู้ว่าตัวอักษรนี้คือตัวอักษรอะไร และเราก็สามารถเขียนมันได้ด้วยครับผม และเมื่อเราฟังก็เขียนบ่อยๆเนี่ย เราฝึกบ่อยๆ ตัวอักษรเนี่ยจะเข้ามาในหัวเราครับผม แล้วก็ค่อยๆแล้วมันก็จะค่อยๆเข้ามาเป็นภาพจำครับผม หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราได้ใช้บ่อยๆเนี่ย เราก็จะสามารถนำมันออกมาใช้ได้แบบเป็นธรรมชาติ แล้วก็ใช้ได้คล่องขึ้นเองครับผม ซึ่งผมว่ามันจะไม่ยากเกินความสามารถของทุกๆคนนะครับ ถึงมันจะเยอะก็เหอะ มันมันก็เหมือนภาษาของเราแหละครับ กขคบ้านเรา ซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ย มันก็ไม่มีใครจำได้หมด ไม่มีใครใช้ได้คล่องเป็นธรรมชาติหรอกครับ แต่พอได้ใช้บ่อยๆ มันก็จะคล่องเองครับผม ผมเชื่อว่าอย่างนั้นครับ ก็ขอให้ทุกคนพยายามนะครับ นี่ โอเค ไม่ยากเกินไป จึ๊บ ต่อมา อันนี้คือคำถามที่ผมไปลองหาดู และคิดว่ามันน่าสนใจดีนะครับ หนึ่งก็คือ เขาถามว่าฮิรากานะกับคาตาคานะเนี่ยออกเสียงเหมือนกัน ออกเสียงก็เหมือนกัน ต่างกันที่เขียน แล้วจะมีสองชุดไว้ทำไม กับสองก็คือ ตอนนี้จำฮิรากานะได้แล้ว กำลังจำตัวคาตาคานะ แต่ก็กลัวว่าจะสับสน ซึ่งผมจะบอกคำตอบของข้อแรกก่อนแล้วกันครับผม ออกเสียงเหมือนกันต่างกันที่เขียน อันนั้นผมบอกไปแล้ว แต่มันจะมีสองชุดทำไม ก็อย่างที่ผมได้พูดไปในสไลด์ก่อนหน้านี้ ก็คือฮิรากานะเป็นคำที่คนญี่ปุ่นคิดขึ้นใช้เองและใช้และนำมาใช้เอง ก็คือเป็นคำที่เขาอะนำขึ้นมาใช้เอง ไม่ได้นำมาทับจากคำศัพท์ต่างประเทศ นี่ก็คือฮิรากานะ ส่วนคาตาคานะก็คือคำที่เขานำมาจากภาษาต่างประเทศ หรือเรียกง่ายๆก็คือคำทับศัพท์นั่นเอง ซึ่งมันก็มีความแตกต่างกัน และมีประโยชน์ที่แตกต่างกันอย่างแน่นอนครับผม จึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเขาถึงต้องแยกฮิรากานะและคาตาคานะนะครับ ส่วนตอนนี้กำลังทำฮิรากานะกำลังจำฮิรากานะแล้ว แล้วพอจำเสร็จเนี่ยก็กำลังจะจำคาตาคานะด้วย แต่ก็กลัวว่าจะสับสนจะต้องทำยังไงดี ผมก็จะขอยกคำตอบของคนนี้ขึ้นมาเป็นอ้างอิงแล้วกัน ก็คือเอาสั้นๆก็คือฝึกใช้บ่อยๆนะ ก็จะไม่สับสนเอง อันนี้ก็ตรงดีนะครับ แบบถ้าเกิดเราฝึกใช้บ่อยๆ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเหมือนภาษาไทย กขค ถ้าเกิดเราฝึกใช้บ่อยๆนะครับ เราก็จะสามารถดึงออกมาใช้ได้เป็นธรรมชาติเอง แล้วเราก็ได้ใช้คล่องขึ้น อันนี้ก็จะกลัวสับสนไหม ก็จะกลัวในช่วงแรกๆแหละ แต่ว่าพอหลังๆเราได้ใช้บ่อยๆ ใช้คล่องๆ ความสับสนนั้นก็จะหายไปแล้ว เพราะว่าทุกอย่างตัวอักษรทุกตัวอักษรมันเข้ามาอยู่ในหัวเราแล้ว เราไม่จำเป็นที่จะต้องสับสนอีกต่อไปครับผม สำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ดูมาถึงจบ ก็เป็นยังไงกันบ้าง วันนี้ตัวอักษรฮิรางานะกับคาตาคานะก็มีเยอะพอสมควรเลย ผมอยากให้ทุกคนได้ไปฝึกท่องจำกันนะครับ แล้วหลังและข้างล่างลิงก์เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ลิงก์ที่มีตัวกระดาษฝึกคัดไว้ให้ของฮิรางานะกับคาตาคานะนะครับ ใครที่สนใจที่จะฝึกคัดเนี่ยก็ดูตามลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลย ผมจะแปะเอาไว้ แล้วก็คลิปหน้าเนี่ยผมก็จะสอนต่อไปเรื่อยๆ จะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามชมกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ดูมาถึงจบ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ